จังไหนมื้อนี้เป็นบุญบวชนะคะขอบคุณทางคุณแม่ออนสาศรีวาดนะคะเจ้าภาพในใจสปอร์ต เจ้าภาพเดี๋ยวจำนภาจังกล่าวน้ำนะ เอาล่ะพี่สมานวางเนื้อหันขอว่าสิถามข่าวเจ้าหมอลำก่อนเพิ่นว่าพาเห็นกันอ่างพันสาหมาเห็นกันอ่างเขียวแมวเห็นกันอ่างเล็บหมอลำก่อนถามกันเห็นกันต้องถามข่าวถามข่าวเอาล่ะมาเห็นอมข้อกลมดอกดูแต่นางมา พ่อสู่ใจน้องนี่ตั้งไหลมือนี่มาพ่ออายอยากถามข่าวเข้าหลังใจบ่สุดบ่ยั่งตั้งแต่มาเห็นหน้าขั้นบ่จามาหรือคือเฮาบ่ฉลาดชาติเฮามาพ่อหน้ากันแล้วต้องไต่ถามถามข่าวเขาเลยนามบ้านพี่เจริญดีเดี๋ยวบังสีสันชัยสง่างามสามล้านพี่มาเนยแม่เราจะโน่ในบ้านทางใดบอกน้องแน่ บ้านบอนฝั่งใสเฮียบ้านแต่กกแต่เขาเน่ากำเจียวใดแต่บ้านอยู่ใกล้ใกล้บ้านใดแน่เชียงกันแม่นไผเป็นกำนันฉีดแฉงตำบลอ้ายคอยใช้ไขขอว่าจาบอกน้อง แน่ แล้วกะมูที่บ้านทอใดนั่นให้บอกนาง หาสัทธาบ้านเชียงใหม่เพิ่นอยากไปว่าจ้างสิได้จื้อจำจดบ้านพี่ไกลทางรถแลนไกลหรือไกลคอยใช้ไขขอว่าจาบอกน้อง แน่น้องอยากหูแท้แท้จังถามสอต่อพี่ชายถามข่าวอ้ายถามข่าวทางป่าถามข่าวหน้าถามข่าวทางเขาพี่สมานเอ้ยน้องอยากถามข่าวเจ้าว่ามีเมีย แล้วจักผู้ตั้งแต่สิบหกปีหอดห้าสิบปีหกสิบปีได้ลูกจักผู้ได้เมียจักคน ป้าดบ่ท่านได้มีพะนะบอนพ่อไปถิ่มแล้วบ่ บ่แม่นหยังดอกบ่ต้องตัวพี่ตัวน้องเด้อพี่เด้อมีสองซ้อนซ้อนสามกะบ่เบื่อมีสามสี่ซ้อนซ้อนห้าพันแห่งดีว่าจังไดแล้วล่ะพี่มีเราไปคนแฝงมีคนแฝงสำหรับออมแจงแรงเศร้าหรือว่าทางตนเจ้ายังนอนเดียวโดดเดียวบ่มีกูไก่เกี่ยวเทียมข้างพางเผาถามข้าวหอดลูกเต่าน้อยใหญ่ไส้ยิ่งมีจักยิงจักซ้ายมีไฟเคยทางไพ่ถามว่ามีคนใกล้นอนเตียงเตียงละบ่ หรืออยู่ผู้เดียวขอหล่อล่อมือแต่สิตายหนาวหนาวมาบ่มีผู้สิไปได้ขาไก่อิงหมอนนอนน้ำมือเกยหัวได้คิดมันทวนโอขั้นโอโนอายใช่เอ้ยน้องบาฮาลาหาคู่ซ้อนมาเข้าห่วมเฮือนพีเอ้ยพี่อยู่ผู้เดียวขาดเพื่อนคนหนึ่งหัวหายอายเอ้ยอายถึงยามเฮาเป็นตายได้ซอยกันท่านเจ็บสังขารคนมันเนี่ยแต่ยามหึงละอายว่าเวลาเจ็บป่วยไข้พ่อได้เบิ่งแยงพี่เอ้ยพี่อย่าอยู่เดี๋ยวแรงแรงว่าเวเอกะฮาลาหาเอามียาห่วมเตียงเฮียงซ้อนพี่เอ้ยพี่ยาไปอ่อนซ้อนถอนมุ่นมั่งสังขารหยาดมันบ่ขาดต้องย้อนนี่คือตอนแรงรู้พี่เอ้ยพี่อย่ามัวโคดชีคู่เป็นปูหวงทรัพย์ไอเอ้ยอายถึงเข้าดับชีวังงอหยังไปได้ พี่หมาเนยหมาเนยขันบ่มีคนไก่คำชิงเจ้าเด็กแก้มหน้าผ้านี่เด็กสิขอเป็นผู้ไก่พอได้ห่วมสองพี่เอ้ยพี่หรือเจ้าตีว่าน้องเป็นแชหมอลำไอเอ้ยไอ้บาดบ่มีงานลำหาศรัทธาบ่จ้างสิไปสร้างอีหยังน้องนี่ตั้งอยากเป็นแม่ซื้อเวียกทางเงินสร้างสั้นสู่อันสิคันคำพี่เอ้ยพี่เป็นหมอลำเสียด้วยคนกะสวยพ่อเบิ่งหูจักเบิ่งเห็ดเขาบ่ล้านเท่าเพิ่นสอนบ่ได้ถูกเด้อละแม่นเดือดร้อนกันได้ห่วมเฮียงฉันหูจักกันไปมาตำสูงลุงป่าพี่เอ้ยพี่ได้เมียดีสิมีหน้าตายายถูกเหล่าเฮาถนอมหักไหลบ่ไหลลังเหยียดยำเขาแลน้ำตกแกงแปลงปนคุณของผัวมีหลายบ่หอนทำขุนลีบสามีเจ้าเอาผัวเป็นใหญ่เมียงตัวน้อมอยู่ใต้ผัวนั้นบ่เกินผัวอยากเอิ้นคันตอบคำหวานบ่เราร้านในเสียงบ่เจียงคำจ่าเว้าพี่เอ้ยพี่เอาหมอลำคือลาแจมนาภาไปเป็นคู่เป็นคู่อยู่น้ำกันหัวเท่าเงินล้านอ่างกระเป๋า เอาละว่าจังไดล่ะพี่สมานมาพ่อนาเจอตากันใหม่ๆคืดมักคืดหักจักน้อยแน่บ่เราอายขันบ่มักในตีบอนใดตีน้องเจ้าบอนใด พี่สมานเอ้ยตีวางแฉงแจมหน้าผ้าน้องกะสิปาดให้มาขั้นเจ้าตีวางขาแจมหน้าผ้า น้องกะสิปาดให้ไกล พี่ชายเอ้ย ตีบอนใดตีน้องจะบอนใดตีใบแจมหน้าผ้าน้องนี่หูพางให้ให้ตีพอพญาแทนแน่นเอ้ยเน้นจองลงมาปั้นตีบอนใดตีน้องจะบอนใดตีว่าแจมหน้าผ้าน้องนี่กายาเศร้าบัดไปเห็นละแฟนมา น้องยังยิ้มได้ไหล เลือน บ่เห็นมีบอนเปื่อน บอนใดแท้เจ้าวังใด พี่สมานเอ้ยคันสิตีว่าแจมหน้าผ้าเป็นแม่ห้างเป็นแม่ห้างมีสาเหตุดอกไอห้างจังหนึ่งห้างดอกสะเลเตผัวพาเพปล่อยเมียเป็นห้างห้างจังหนึ่งห้างดอกกระเจียวเมียหิเชี่ยวแลนน้ำไส้สู่ห้างจังหนึ่งนั่นห้างดอกกระดันงาพี่สมานเอ้ยห้างคือสาวแจมนาผ้าห้างย้อนอยากห้างอยากมีห้างย้อนอยากดีอยากได้มีแต่ไปหาลำมีแต่ไปหาลองหาเงินเลี้ยงลูกซอยผัวนั้นคอยบ่ได้ ผัวนั้นคอยบ่ได้ มาหนีแล้วกะว่าเป็นพี่สมานเออ นอ นา เพราะฉะนั้นแล้วยาสเปตีการเป็นแม่ห้างเด้อพี่เด้อเออห้างกะสร้างมันมีประโยชน์หลายสถานในเพิ่นว่าเออห้างจังหนึ่งก็เป็นแบบจังหนึ่งแม่นบ่ละอ้ายเพิ่นกันยังว่าแต่ว่าแจมหน้าภาพว่าการเป็นแม่ห้างนี่ดีกว่าเป็นแม่ใหม่เป็นแม่ใหม่ผัวตายบ่ได้ไหมเป็นแม่ห้างยังสิได้ไหมกัน แล้วมันเป็นธรรมดาดอกน้อแม่น้อ ธรรมดาดอกเป็นแม่ห่างผัวห่างว่างกัน แล้วธรรมดาเป็นแม่ห่างผัวห่างว่างป่าธรรมดาดอกคนเฮาบ่หากันกับป่าใด จากกันไปคนที่ไปมีแฟนคนละทีแต่ผู้ผัวตายนี่ตี บางมือมีตังแต่เศร้าบางมือได้นั่งงอย อดสาเดิง อดสาเลี้ยงลูกน้อยซ้ำพ่อไม่ใจหวัง อย่าเฝ้าสั่งกันเถิงบาดหาเจอ ผู้สาว ห่าง แช่มองใด ที่ใครเอิ้นเฮาไม่ห่างเมื่อในเส้นทางชีวิตคู่ติดปัญหา หมดทางแก้ไขจำใจจึงต้องเลิกลาถึงใครนินทาช่างเขาเมื่อเราพอใจ กันไปคงช้ำใจไม่มีสิ้นสุด รักเราสะดุดจำรุดก็สุดวิสัย โลกเรายังสวยยังมีแววสีวิไล ไปแช่ทำไมที่เขาเอิ้นเฮาไม่หา อ้าวฮันนี่ฮันนี่ฮันนี่ชีวิตคนละบ่โดนตายแน่ชีวิตคนละบ่โดนตายแน่อย่าไปแช่ไผเบากะสร้างกะสร้างกะสร้างเออเออละเอิงเอ้ยเออเออละเอิงเอ้ยแม่นผู้ใดสิว่าเป็นแม่ห่างแม่ห่างตามหน้ายาสนแม่นผู้ใดละสิหอบสิสนทนถูกจกอกคนเป็นเป็นสิให้ตกหน้าโลกสัวชีว่ามังทางสายนี้ไฟสีแดงเปิดเกิดชาติใดก็จะได้พบพ่อพบพ่อพ่อแล้วหากเขาคอยและเจ้าให้ห่างมางมิงอย่าเห็นกันเลยอยู่ไปมันวุ่นคุณทำไว้มันแสนเจ็บปวดที่ตรวจลงใส่น้ำไฟเทที่มุมโพ ที่ซออยู่มันห่างห่างที่ซออยู่มันห่างห่างไว้จ้างคอยกะบอแช่ไอเอ้ยยังมองนิ่งว่าน้องนี่สิ้นคนพิมตาแลรูปทรงดูกระดองกระแดง รูปทรงดูกระดองกระแดงแต่ใจแข็งแกร่งบ่แม่นคนอ่อนแอ มีผัวปวดหัวจะตายมีผัวปวดหัวจะตายน่าเบื่อเหลือหลายเจอชายงอแง หนี้สินก็มีอยู่ทุกแก่หนี้สินก็มีอยู่ทุกแก่ครอบครัวบ่แลสมหาเรื่องจนคืนทนนี่บ่ดนเป็นบ้าคืนทนบ่ดนเป็นบ้าขั้นบ่ป่าผัวถิ่มต้องปวงแผ่นดินไทยยังละกวงก็กวงไอ้ห่วงห่วงอีหยังบ้านเพิ่นฟังสร้างอยากสร้างกินโตนั่นเวียนน้ำเล่นน้ำโมเบิ้งหนีโจโกทอผู้ทอเราตัดสินใจเฮา ยอมเป็น ห่าง หุ่นมาดแมนหุ่นมาดแมนนั่นแฟนของใครกันเอ่ยไม่เคยไม่เคยเจอเลยหล่อๆอย่างนี้ ไม่ได้ฝันหรอกนะแถมตายังดี หล่อๆอย่างนี้ มีแฟนเราบอ มีละบอจะมีแล้วละบอมีละบอจะมีแฟนละบอมีแล้วบอจะมีเมียละบอมีแล้วบอคนเอิญอีพ่อ มีหรือบ่มี มีหรือบ่มีมาเบาดีดีมันจะมีละบอไม่มีน้องนี้อยากบอกใช่มาล้อหลอกให้กินไส้ตำตอว่าใจของน้องนี่แม่มันแพ้ผู้ชายรูปหล่อเคยเห็นตั้งแต่ในหนังเคยเจอตั้งแต่ในหนังมาเจอจังจังพระเอกหนังนอกจอมาเจอจังจังพระเอกหนังนอกจอ สากได้พอละมาพบศพกันเป็นกาสันเนื้อละแมงละสวงในวันไหวที่บุญบุญไหลบ้านไปล่ำงานไหลบอนบอนสิพ่อคนโกสำชัยมีไปไอไปซื้อถือสิทธิ์มีไปไอไปซื้อถือสิทธิ์คนใช้ชมชิดห่วมเตียงเทียงตอนตอนก่อนไงประตูใจออกแน่เปิดออกแน่ไขไหลปากเจ้าปากเจ้าให้ลองเบาแน่ตี มีหรือยังกันเอ่ยบอกมาเลยไม่ต้องรอรี มีแล้วอย่าทำเฉยเฉลยออกมาเลยพี่ถ้ามีก็ให้บอกว่ามีถ้ามีก็ให้บอกว่ามีมาเบาดีดีมันจะมีละบอมาเบาดีดีมันจะมีละบอถ้ามีคนเขาจองก่อนถ้ามีคนเขาจองก่อนกะอ่อนซอนที่เสียได้รูปหล่อใจของน้องนี่แม่มันแพ้ผู้ชายรูปหล่อมาเห็นละใจเต้นตุ้มตามขอเบาขอถามจากคำที่ได้บอขอเบาขอถามจากคำที่ได้บอจากบุญอีหยังนอจากบุญอีหยังนอน้ำมาหรือฟ้าเปิดป้องวาสนาสองเฮาขาดคองได้ใดแม่นหอมกันใจกวนปานนี่คือปีกห่อบุญบาปหรือบุญละจูงมาให้พ่อมันมีไปนอนอเมียสอนเมียสอนนอเมีย สอน ตีมาลีตีหยุด เอา ค่ะเราบอกว่าจักหน่อย จังฟังหมอลำซิ่งสู้ เอาล่ะยกที่สองต่อรองกันขอมาบุญในบุญบุญหน่อยบุญใหญ่บุญไก่บุญกา บุญสลองศาลาบุญปั้นเขาจี้บุญผีกินน้ำเพิ่นว่า แต่ว่าบุญเขาจี้นี่มีอานิสงส์เด้ออีแม่เด้อเป็นอย่างจังว่าอามีอานิสงส์การท่านนี่มีหลายอย่างผู้จังหนึ่งนี่ท่านหน่อยได้หลายท่านหลายได้หน่อยผู้ท่านหลายได้หลายในแม่นพระเวสสันดรท่านลูกท่านเมียท่านสร้าง โอ้ยเราจะมันท่านคักท่านเนี่ยเต็มใจให้เต็มใจท่านนั่นแม่นพระเวสสันดรได้บุญหลายได้พลาอานิสงส์หลายอันผู้ท่านหลายได้หน่อยแม่นเจ้าภาพขี่ที่ท่านไปแล้วคิดฮอดอันนั้นบ่ได้บุญหลายแม่นได้ก็บ่เต็มเด้ออีแม่เด้อ อันผู้ล้านท่านหน่อยได้หลาย แม่นางปุณณาท่าสีท่านเขาจีหรือว่าเจ้าภาพผู้เพิ่นเต็มใจให้เต็มใจท่านจังเมื่อนี้เจ้าภาพของเฮา เพิ่นเต็มใจให้เต็มใจท่าน ได้พละอานิสงส์บุญเมื่อนี้คุณแม่อ่อนสาคุณพ่อสุกายคุณแม่สำลีคุณพ่อกันคุณแม่สาคุณพ่อถาวรพร้อมด้วยคุณแม่ทองเลี้ยน เจ้าภาพเมื่อนี้แกแม่นดีหลายพร้อมหบตบมือพร้อมใจกันตัวพี่น้องเป็นอย่างจังว่าบุญเขาจีใดพละอานิสงส์ฟังจำนาภาสิบ่อยฟังกันเจ้าหน่อยว่าได้ซ้ำใดมีนางปุณณาท่าสีเจ้านางเป็นสาวใสเพื่อนนางเป็นผู้อยู่เฝ้าเฮือนเจ้าเบานาย นางได้ใบมาแป้งแป้งปนสาลี แล้วเก่ามาขุบใส่กันเป็นก้อนนางเก่ามาปั่นคือเฮาเอิญ เขาจีนางเห็นองค์พุทธเจ้าอยากเอาเขาจีท่าน ใจหนึ่งนางพองย่านพระองค์ทานบ่ย่อมฉันย่านพ้นโยนของนางปล่อยเสียกะปานนั่นทางองค์จอมท่านเจ้าสัพพัญญูชิดออกบอกอานนท์ให้หูให้ปูผาสนะลง พออานนท์ปูลงแล้วองค์สัมมาเสด็จอาจนางปุณณทาสีปลาปลื้มเบาแป้งกีถวาย การหานั้นพุทธบาทโคดมท่านในทรงเทศนาว่าเป็นท่านเยี่ยมนางปุณณทาสีดาวโสดาคุณพิเศษแล้วนางปุณณทาสีได้โสดาคุณพิเศษเป็นพระอริยบุคคลพอได้เอาแป้งกีทานจังว่าบุญเบิกบานได้ทำต่อกันมาเนาะแม่เนาะบุญเบิกบานคือบุญเดือนสามบุญเขาจี้นี่ล่ะพี่น้องบุญเดือนสี่นี่แม่นบุญพระเวทจังว่าเพิ่นได้พละอานิสงส์หลายแล้วมื้อนี้เฮ็ดจังไดจังสิได้หลายบัดนี้แจ่มนภาสิได้เว้าถึงเรื่องการทาน เสียงหยังดังวึมวึมอยู่ แล้วบัดนี้แจ่มนภาสิได้เว้าถึงเรื่องการทาน หนึ่งคืออย่าวิปฏิสารคือความเดือดร้อนทั้งตอนหลังแต่ก่อนหรือกำลังทาน แล้วหรือตอนหลังแต่ก่อนหรือกำลังทานข้อที่สองเมื่อท่านแล้วก็อย่าไปคิดฮอดข้อที่สามเมื่อท่านไปแล้วอย่าได้จมเสียดายไพ่รุ่นจังสิเกิดเป็นบุญสุนท่านลั่นทอ แล้วท่านอีหยังกะดีเบิดนอพอว่าตั้งแต่ใจใสข้อสำคัญในใจใสสะอาดแม่เอ้ยแม่แม่นสิอยู่ภพชาติหรือปัจจุบันบุญสิเกี่ยวสิพันละย่อย่อยิงยิง มันดังบึมบึมอยู่จะไปเฮ็ดมัน เอาล่ะพี่น้องบุญมือนี้บ่แม่นบุญเขาจี้แต่เป็นบุญบวชน้อยแม่น้อบวชนี่ก็มีหลายบวชได้แม่บวชจังหนึ่งบวชรับบวชล่องบวชคล่องประเภทนี้บวชนี้สงสารบวชพันเขาสุขบวชจังหนึ่งบวชเพราะได้ตดใส่ผ้าเหลืองซื่อๆจังสี่ก็มีแต่ว่ามื้อนี้เจ้าภาพเฮาคุณมอมธนาธนาชัยจงใจสิทธิ์แล้วก็มอมจิรศักดิ์ศรีวา เพิ่นได้บวชไปแล้วตัดกิเลสตายค่ายกิเลสดอกบวชเพื่อต่อบุญแทนคุณพ่อแม่อานิสงส์เพื่อแผ่ไปหาญาติผู้ตายผู้ตายเนี่ยก็คือคุณพ่อบุญสงฆ์ทิพลักษ์นะคะ แล้วบวชจังไดจังได้บุญเพิ่นว่าแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นตัดกิเลสตายค่ายกิเลสออกบวชเพื่อต่อบุญแทนคุณพ่อแม่อานิสงส์เพื่อแผ่ไปหาญาติผู้ตายสิเป็นตาเป็นยายในปาลาโลกถือว่าเจ้านั้นมีโชคที่ได้เกิดเป็นชาย พ่อแม่ได้มันหมายกองบุญพุ่นใส่ประเพณีพ่อใหญ่ปู่ย่าผ้าเพี้ยนเกิดเป็นลูกผู้ชายจะต้องบวชต้องเรียนศีลธรรมจำทองไปน้ำหีดน้ำปองน้ำทางน้ำเปิงพ่ออายุได้ถึงเศร้าปีบ่ขาดพ่อแม่เปล่าประกาศญาติมิตรสหายเฮาสิบวชลูกชายเสริมบุญคุณต่อการบวชนี่น้อพอตามพุทธบัญญัติเพิ่นมีข้อจำกัดวินัยยาขามคุณสมบัติเพิ่นห้ามทั้งแปดประการทั้งอุปทาจารย์ทั้งอุปสาจารย์กฎสังฆานัตก่อนสิบวชขอวัดเรียนรู้ศึกษาก่อนสิบรรพชาต้องไปเช่นเป็นนาคคำว่านาคนี่บ่พอคำว่านาคแปลตามคำนาคศัพท์พระผู้มีพระภาคเจ้าตนศาสดาเพิ่นแปลคำออกมาว่าบ่ทำบาปคำว่านาคจึงตราบเท่าปัจจุบันมื้อนี้มื้อสำคัญเฮาสิบวชนาคสินำเอาวิบากเป็นผู้ทรงศีลตัดกิเลสมลทินในใจให้ใสซองไปเฮียนเหียดเฮียนปองของศาสดาร่วมพี่น้องลงสาเอาอาพ่อแม่พากันขนกันแจเสื้อสาดอาดหมอนมีทั้งผ้าจีวรมีทั้งมูผ้าพาดมีทั้งไตรและบาทประคตสบงตะละบัดทั้งถงขันที่น้ำเต้ามีทั้งไม้ขันเท่าเครื่องบริขารเจตนาทำทานเจตนาทำทานในใจให้ใสซื่นหอดมืออื่นนาก็ต้องเป็นสงฆ์ไปถือศีลดำรงของพุทธศาสตร์สิไปเนาอาวาสคนฟังสงสารเพราะฉะนั้นแล้วพ่อนาคแม่นาคเอ๋ยให้เจ้าใจห่าวหานยาแวยาแวจำหน้าผ้าพร้อมทั้งคุณพ่อแม่สิขอเอิญขวัญเสริม ละว่ามาเด้อขวัญเอ๋ย มาเด้อขวัญเอ๋ย ละว่ามาเด้อขวัญเอ้ยขวัญเอ้ยขวัญคุณพี่ธนาชัยเอ้ย ขวัญคุณพี่จิรศักดิ์เอ้ยขวัญเจ้าไปเที่ยวดาววังพระน้ำป่าขวัญเจ้าไปอยู่นาอยู่ป่าน้ำเขา ขวัญเจ้าหรือไปเนาส้มสอนสาวงามงามน้อย อ่อนขวัญเจ้าไปอยู่บอนหนแห่งทางใด มาเฮียนเอาพระวินัยซองโซดาแกงให้ได้แจ้งหัวข้อศาสนาสอนสั่ง เด้อนาคเด้อ ว่าชัยตุภวังชัยมังคลา ชัยมหามงคุณ ให้มาคุณแจเจ้าความเศร้า อย่า ได้มี ว่าสีสีชัยสิทธิสวัสดียนโยดขอให้โหดให้ไม่มี อันตรายร้ายชี้จะได้ไกลเข้ามาใกล้สรุปความเท่านี้ได้ให้มีแต่สมหมายเด้อนาคเด้อทั้งคุณตาคุณยายผู้มาฟังลำพร้อมผู้มาโมทนาน้อมให้สุขกันทวนทีให้อยู่ดีกินดีมีเงินหอดลอยล้านอายุยืนหอดลอยเก้า อย่ามีเศร้า แม่ลาเก้ามองเอ้ย น้อ นา อันนี้มันเอิ้นขวัญเสริมพี่น้อง เอาละการสร้างน้ำทำบุญบุญมือนี่บุญบวชเนาะพี่น้องเว้าเรื่องการบวชนี่มีหลายบวชเพื่ออุทิศไปหาคุณพ่อผู้เพิ่นล่วงลับดับขันจากโลกนี้สู่ประโลกหนาเมื่อฟ้าสู่สวรรค์ เว้าเรื่องสังขารจักหน่อยสังขารนี่มันเป็นของบ่เที่ยงเพิ่นจังว่าอนิจจาวัฏสังขาราก็หมายเปออกมาสังขารบ่เที่ยงมันมีคอยมีหยังเป็นธรรมดาพระเพิ่นจังบอกว่าอุปาทวยธรรมิโนขันเกิดขึ้นแล้วย่อมมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุสันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมหายไปเตสังวูปสโมสุโขความสงบระงับสังขารทั้งหลายคือความสุขอย่างยิ่งแล้วมันเป็นธรรมดาของคนนอแม่มีเกิดแล้วมีแก่มีเจ็บมีตายชีพต้องแตกสลายเพ่พังมางหมุนกลายเป็นดินเป็นฝุ่นสิ้นชีพดับขันตายไปแล้วจักสิไปใส่กันวิญญาณลอยลองบุญสิพาขึ้นสวรรค์หรือว่ากรรมสินำจองสู่เมืองอบายแล้วแต่บุญไปหลายให้เว้นนำกรรมแต่งบาปกับบุญเพื่อนแบ่งให้ไปคนทางกฎแห่งกรรมเพื่อนว่างทางดีทางสู่ว่าผู้ใดเหตุไปทั่วบาปลื่นบุญธรรมก็ต้องไปใส่กรรมเมืองยมราชแล้วจังสิกลับชาติไปเกิดไปขันไปทำบุญสุนทานศีลธรรมนำส่งผู้ใดทำบุญหลายบุญนี้ก็สิส่งขึ้นสู่เมืองสวรรค์ผู้ใดทำกรรมหลายกรรมนี้ก็สิส่งไปให้พระญาโยมเมกะโหตมเขาห่มตัดตีนศีลคอเอาไปถิ่มลงบ่อน้ำหอนท้องแดงว่าจักหอกเขาแทงว่าจักเหลาเขาทัง เพราะฉะนั้นแล้วพุทธองค์เพิ่นจังสั่งสัตว์โลกโลจีให้สร้างแต่ความดีคุณงามตามส่วนยาสิข้าตั้งแต่ห่วงน้ำอวิชชาความโลภโมโลภาให้ตัดคนกดเฉด แล้วความโลภโมโลภาให้ตัดตอนฮ้อนจึงแยกออกเป็นสิ่งสิ่งดีสัวกัวกันจังสิเห็นสวรรค์แดนอันประเสริฐความสุขต้องบังเกิดแก่ผู้ทำดีแม่นสิมวยชีวีว่างไว้ไรสัวดวงวิญญาณกสิคัวไปแห่งทางใดผลกระทำนำไปคือเงากับลูปพุทธองค์สาลูปเป็นบทบาลีว่าตันจะสะอนุคังโหติบุญกับบาปสัวกับดีนี้น้ำอยู่ก่อพุทธองค์บอกต่อว่าสเพสตามาลิสันติสะธรรมปีปัทถาวามหอละนังว่าบ่มียังยังนี่ว่างไว้ไตเน่ เอาสีลองลองจะหน่อยดูอีพอบันลองเกิดแก่เจ็บตายว่าสร้างน้ำทำบุญแล้วสิได้พลาอานิสงส์จังใด